อ่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกไว้ว่าจะมาสอนพ่นสีนะครับพ่นสีแบบแดงสดอย่างนี้ให้มันขึ้นให้มันขึ้นสีสดๆอย่างเงี้ยพ่นยังไงนะครับ อ่า พ่นยังไงให้มันขึ้นสีแดงสดอย่างนี้ ก่อนอื่นนะผมจะบอกว่า สีสดๆอย่างเงี้ยเราต้อง รองพื้นด้วยสีขาวก่อนนะครับ มันถึงจะขึ้นสีสดอย่างนี้ถ้าเป็นสีสดแล้วไม่รองพื้นสีขาวมันจะหมองนะครับมันจะดู ดูไม่สดอะครับ มันไม่จะไม่สดอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน การพ่นสีนะครับพ่นสีแบบบ้านๆนะครับไม่ไม่จริงจังอะไรมากมายนะครับ พ่นสีแบบบ้านๆ ก่อนอื่นเราก็ปรับกาก่อนนะครับว่าเราจะใช้ ใช้บานหรือไม่บานอย่างนี้นะครับ อ่านี่ผมปรับระดับประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพ่นให้ดูเลยนะครับผม เราไล่จากขอบไปก่อนนะครับผมชิ้นงานที่เป็นชิ้นงานมอไซค์อย่างนี้ให้ไล่จากขอบเข้าไปข้างในนะครับเพื่อ เพื่อเก็บเก็บรายละเอียดข้างนอกก่อนนะครับผม อ่าเก็บขอบพวกนี้ก่อนนะครับ เรา ไปชมตอนเสร็จ กันเลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับผมจะขออนุญาตข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับผม ผมลืมบอกนะครับเวลาเราพ่นสีเนี่ย เราพ่นครั้งแรกนะเราพ่นโปรยลงชิ้นงานอย่างนี้ก่อนนะครับ ไม่ต้องไปกด กดพ่นจนเปียกนะครับเดี๋ยวชิ้นงานมันจะไปดันพื้นสีเก่าขึ้นมานะครับผม เราพ่น ไปโปรยอย่างนี้ไปรอบแรกก่อนนะครับแล้วเราทิ้งช่วงระยะห่างไว้สักหนึ่งนาทีหรือสองนาทีให้สีมันหมาดตัว ยิ่งเป็นสีที่กบตัวยากอย่างเงี้ยเราเราควรที่จะต้องพ่นหลายรอบนะครับผม อ่าอันนี้ฝากไว้นะครับผมเมื่อกี้ลืมบอกนะครับ เราเราต้องรออย่างนี้สักประมาณสามสิบวิหนึ่งนาทีถึงจะมาซ้ำอีกจนกว่าสีจะเต็มนะครับจนกว่าจะไม่มีรอยสีไอ้ ที่มันมีแดงๆอะไรด่างๆให้มันกบเป็นสีขาวอย่างเงี้ยครับ ฝากไว้นะครับผม อ่าทีนี้เราก็จะเห็นว่ามัน มันตึงมันใส อะไรอย่างนี้นะครับพ่นสีขาวเนี่ยนี่พ่นรองพื้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตามพ่นด้วยสีแดงนะ ทำไมทำไมผมถึงพ่นตัวนี้ไม่ ไม่หมดนะเพราะว่าผม มันจะต้องได้คาดอย่างนี้นะครับต้องพ่นสีแดงเข้าไปก่อนถ้าเราพ่นไปก่อนแล้วเราพ่นสีแดงเงี้ยเราก็ต้องมาพ่นอีกรอบนึงมันจะเปลืองสีเฉยๆนะครับอันนี้ฝากให้เฉยๆนะ ฝากไว้เฉยๆนะครับผม อ่าที่แล้วต่อไปเราจะมาต่อด้วยเราพ่นสีแดงอย่างนั้นนะครับแล้วก็ก่อนที่จะคาดสีอย่างนั้นนะครับผม อ่าหลังจากที่เราทิ้งให้สีขาวแห้งตัวดีแล้วจะมาพ่นสีจริงต่อนะครับ เราก็จะมาต่อกันในพ่นสีแดงนะครับ สีแดงสดนะครับ ก่อนจะพ่นสีแดงสด สีรองพื้นต้องแห้งก่อนนะครับผม ถ้าไม่แห้งเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเปียกแล้ว กัดย่น สีเก่าดันขึ้นมานะครับผม อ่าผมทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ถึงจะมา ซ้ำ ซ้ำแบบว่าพ่นสีจริงสีแดงสีต่อไปนะครับ ให้มันหมาดตัวก่อนนะครับ ถึงจะพ่นมาดูกันนะครับพ่นสีแดง ว่ามันจะสดแค่ไหน รอบแรกนะครับ ย้ำว่ารอบแรกนะครับ ให้โปรย แล้วก็เล่นขอบก่อนนะครับ ขอบพวกวงในขอบอะไรอย่างเงี้ยก่อน ให้โปรยให้ ให้ย้ำขอบก่อนนะครับมันถึงจะออกสวย อ่า เราย้ำขอบเราโปรยไว้แล้ว แล้วก็ ทิ้งไว้สัก หนึ่งนาทีสองนาที ก็ว่ากันไปให้สีหมาดตัวกว่านี้ แล้วเราถึงจะมาซ้ำให้มันเต็มนะครับ ให้ทั่วนะครับ อ่า ก็เหมือนกับคลิป ที่ผมว่าเมื่อกี้คือผมปล่อยตรงนี้ไว้ให้ผมไว้คาดขาวอย่างนั้นนะครับผม อ่า ทิ้งไว้ หนึ่งนาทีค่อยมาซ้ำนะครับ ซ้ำจนกว่าจะเต็มนะครับ ไม่ต้อง รีบนะครับ ยิ่งรีบงานคุณยิ่งเสียนะครับ อ่า นี่นะครับโปรยอย่างเงี้ยครับ ค่อยๆโปรยจนกว่าจะเต็มนะครับ โปรยไปก่อนรอบแรกเราโปรยไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบ ขอบเก็บข้างในก่อนนะครับ อ่า แล้วเราก็ทิ้งไว้ ให้มันหมาดตัวหนึ่งนาทีสองนาทีค่อยมาซ้ำอย่างนี้จนกว่าจะเต็มนะครับ เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ หลังจากที่เราพ่นสีเต็มแล้วนะครับ เราก็อย่าให้มีสีขาวหลุดลอดออกมาได้นะครับ เดี๋ยวมันจะด่างมันไม่สวยนะครับ นี่นะครับ เต็มๆอย่างนี้สด สดมากนะครับผม ไม่รู้กล้องเพี้ยนหรือเปล่า อันนี้ก็สีสดสวยมากเลย อ่า เก็บงานข้างในด้วยนะครับผม ข้างหลังเนี่ยทำให้มันดูสวยๆ ถ้าจะปล่อยดำหรือปล่อยเป็นสีอื่นอย่างเงี้ยมันดูน่าเกลียดนะครับ เก็บเก็บให้สวยนะครับเนี่ย อันนี้ที่เราพ่นไว้กัน คลิปก่อนหน้านะครับ ที่เราคุยกันไว้ ตอนที่มันเป็นสีเทาๆอยู่เลยเห็นไหมมันสวยอย่างเงี้ย ต่อไปเราก็จะรอมันหมาตัวสักยี่สิบสามสิบนาที เราก็จะคาดสีให้เป็นอย่างนี้กันนะครับผม เดี๋ยว วิธีคาดหรือคาดกันยังไง ผมจะสอนอีกเป็นคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะไม่ได้สอนนะครับ มันจะเปลืองเวลาเพราะว่าผมแดดดีๆอย่างเงี้ยผมจะได้เคลียร์ แลกเกอร์ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนพ่นแลกเกอร์ แล้วก็มาชมตอนจบกันเลยนะครับผม เนี่ยพอเราคาดสีเสร็จแล้วมันก็จะสวยอย่างนี้นะครับ คาดสีเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะติดสติกเกอร์ แล้วก็เดี๋ยวจะมาพ่นเคลียร์ให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นการจบงานคลิปนี้เลยนะครับ